สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ฝนไม่ได้จะมาสอนปั้นนะคะ แต่จะมานำเสนอเซตคุกกี้ดินปั้นน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ แต่ละชิ้นคือน่ารักน่ากินไม่ไหว เหมือนของจริงจนอยากจะหยิบเข้าปาก จะเอาไปตกแต่ง DIY อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเอาไปติดกิ๊บติดกรอบรูป หรือจะเอาไปตกแต่งเคสโทรศัพท์ก็ยังได้เลย เพื่อนๆสามารถจับจองเป็นเจ้าของน้อนๆได้ในราคา 3 แพ็ค 99 บาท ได้ทั้งหมด 28 ชิ้นเลย คุ้มมาก หากสนใจทักแชทเพจตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มาได้เลย ไม่อยากจะบอกว่าตกชิ้นละ 3 บาทเอง รีบมาจับจองน้องๆกันไปได้เลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะ ผลทำมาไม่เยอะค่ะ รีบมาสอยเอาไปสะสมเป็นคอลเลกชันกันได้เลยคลิกดูคลิปอื่นๆของเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย